รัชกาลที่10เป็นผู้มีบุญบารมีมาก จะมีทรัพย์ในดินจนใครอิจฉาเกิดกลางรัชสมัย หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยันไว้ ในสมัยที่พระราชพรหมยานหลวงพ่อวีระทาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีชีวิตอยู่ ได้มีการรวบรวมคำเทศนา ของหลวงพ่อไว้เป็นหนังสือ ฤาษีทัศนาจร ซึ่งได้จัดพิมพ์ออกมาหลายเล่มหลายตอน โดยในเล่มที่1ตอนเทวดาชวนขุดทอง ได้มีการทำนายสอดแทรกเอาไว้ และมีการทำนายเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในรัชกาลที่10ว่าจะมีผู้ใดมาขึ้นของราชย์ เป็นรัชกาลที่10และจะมีเหตุการณ์ใดบ้าง ดังเนื้อหามีข้อความ บันทึกไว้ดังนี้ เมื่อแผ่นดินสะเทือนแผ่นดินสั่นเกิดขึ้น ดร.ปริญญา ก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้าง แต่ทว่าเจ้าลิงนี่สิ ฤาษีลิงดำ หัวหน้าทัศนาจร มันไม่ว่าอย่างนั้น พอแผ่นดินสะเทือน ก็กำหนดจิตคิดว่า นี่มันเรื่องอะไร พอมีความดำริเท่านั้น ก็ปรากฏว่า บรรดาปิยสหายคราวนี้ไม่ใช่หมาแล้วกลายเป็นผี มีศักดิ์ศรีใหญ่ แต่งตัวสีแดงพรืดไปหมด 70-80 คนประมาณสีเขียวสีดำอีกหลายร้อยคน เห็นบริเวณนั้นเกลื่อนกลไปหมด จึงถามว่านี่ พ่อเทวดา แกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ และทำไมแผ่นดินมันถึงสะเทือน เขาก็ชี้ไปที่ ท่านเจ้าพระยาโกษาปอง คราวนี้กันไปคราวนี้ท่านเจ้าพระยาโกษาปองน้องชายเจ้าพระยาโกษาปานท่านไปด้วย ชื่อนี้เพียงสมมุติขึ้นมา อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆเจ้าพระยาโกษาปองเป็นใครก็อย่าคิดอย่าถามถามก็ไม่บอก แกก็เลยบอกว่า เจ้าพระยาโกษาปองมันคิดจะขุดทรัพย์มันคิดว่าที่นี่มีทรัพย์มาก มันอยากจะได้ทรัพย์ใต้แผ่นดิน ในเมื่อมันคิดอย่างนั้นก็เลยทำให้มันรู้ว่ามีจริง ก็เลยถามเขาว่ามีมากไหม เขาบอกว่า เฉพาะทองคำก็15 ตันเห็นจะได้ แล้วยังมีแก้วที่มีค่ามาก ทีนี้เขาถามว่ามันลึกอยู่ไหมล่ะจะขุดได้ไหม แกก็เลยบอกขุดไม่ยากหรอกมันไม่ลึกเท่าไหร่ก็ประมาณ1 กิโลเท่านั้นก็ถึงก็เสร็จก็เลยบอกว่านี่แกไม่น่าจะบอกอย่างนี้นี่เน เป็นของที่เกินวิสัยที่คนจะขุดได้ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นเขาก็หัวเราะ ยังได้ถามว่าทรัพยากรทั้งหลายเหล่านี้ จะปรากฏเป็นผลแก่ประเทศชาติในสมัยไหน ท่านก็เลยบอกว่า อานุภาพของทรัพยากรทั้งหลายทั้งหมดจะปรากฏขึ้น ในกลางสมัยรัชกาลที่10แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยนั้น จะปรากฏว่า ประเทศจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นกรณีพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพร้อมพูนบริบูรณ์ จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีเขตหนึ่ง อย่าว่าแต่เฉพาะในเอเชียเลยแม้แต่ยุโรปก็ต้องเอาใจ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าอำนาจบุญบารมีของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์คือกษัตริย์รัชกาลที่9เป็นผู้มีบุญบารมีใหญ่ปูพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็พระโอรสโอรสาธิราชที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ก็จะเป็นพระราชาที่มีบุญบารมีใหญ่ ที่คนทั้งหลายคิดว่าจะทำลายประเทศไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์มีจิตหยาบปรารถนาจะให้คนไทยทั้งชาติ ที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาเป็นทาสของบุคคลกลุ่มเดียวไม่มีความหมาย เพราะความหวังตั้งใจ ของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้เขาจะพาตัวเขาพินาศไปเองเพราะอำนาจบุญบารมีของพระมหาที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีสมรรถภาพเป็นพิเศษ เขาว่าอย่างนั้นก็เลยบอกว่าโมทนาด้วยนะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเทวดาก็ต้องช่วยกันนะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยกันก็เลยถามต่อไปว่าการที่ทำแผ่นดินสะเทือนนี่นะเป็นปัจจัย เพราะเจ้าพญาโกษาปองแกมีความละโมบโลภมาก อยากจะได้ในทรัพย์ในแผ่นดินนั้นใช่ไหม ก็มีท่านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ ไอ้เจ้าโกพญาปองนี่มันเพื่อนกันเคยเป็นเพื่อนร่วมกันมา แต่ว่าตอนนี้ตามันยังไม่ดีแต่ทว่านิสัยเขาดี ก็คือว่าชอบสร้างตัวเป็นคนสุจริต ไม่ทุจริตโกงเงินโกงทองของรัฐบาล รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตประกอบไปด้วยกุศล เมื่ออย่างนี้จึงแสดงออกให้ปรากฏ และอีกประการหนึ่ง คนที่มาทั้งหมดนี้เป็นอันว่า 99.99% จัดว่าเป็นคนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่ ก็เลยถามว่า คนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่นะ มันใหญ่กันตรงไหน เขาก็บอกว่า ใหญ่ตรงที่มีความดีนะสิ เพราะการมาคราวนี้นี่ ตั้งใจจะมานมัสการพระดี ที่เรียกกันว่า สุปฏิปันโน และพระทั้งหลายเหล่านั้น เป็นคณะของเขาเอง ความประทับใจของคนไทย ในเรื่องราวในหลวงรัชกาลที่10กับพระอริยสงฆ์ในอดีต เป็นความประทับใจ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ของเรื่องราวน่าประทับใจ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ในหลวงรัชกาลที่10ที่พระองค์ท่านทรงอัจฉริยภาพ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ได้ผ่านมา ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งในขณะนั้น ทรงมีพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมอาการอาพาธหลวงปู่แหวนสุจินโน ณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ และอีกครั้งเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2545 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งในขณะนั้นทรงมีพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน แทนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช เพื่อทรงเสด็จเปิดวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา พระพุทธรูปเขาชีกัน พระพุทธรูปฝีพระหัตถ์รัชกาลที่ 10 พระพุทธมหาวชิรอุตตโมดา พระพุทธรูปสลักที่นาผาเขาชีจันทร์ ตำบลนาจอมเทียน จังหวัดชลบุรี พระพุทธรูปฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระดำริ ที่จะอนุรักษ์เขาชีจันทร์ จากการระเบิดภูเขาจากทางทหารเรือ ครั้งนั้นทางทหารเรือ จึงยกพื้นที่เขาชีจันทร์ ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ แล้วจึงโปรด ให้ดร.สุวิทย์รัศมีพูด ซึ่งครั้งนั้นยังเป็นรองอธิบดีกรมศิลปากร เข้าไปเฝ้าที่วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อหาแนวทางในการแกะสลักพระพุทธรูปนูนต่ำ บนหน้าผาเขาชีจันทร์ ขนาดสูง109 เมตร แต่ด้วยขนาดที่ยากเกินจะสร้างได้ ดร.สุวิทย์จึงหาทางเลี่ยงที่จะเข้าเฝ้าเจ้าพระคุณสมเด็จในการต่อมา จนกระทั่ง ดร.สุวิทย์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เจ้าพระคุณสมเด็จจึงไปทูลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ว่าคุณสุวิทย์เขาไม่ยอมทำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงรับสั่งให้คุณสุวิทย์เข้าเฝ้าในคราวเวียนเทียน ที่พุทธมณฑล ในวันวิสาขบูชา และได้ตรัสถามว่าทำไมไม่ทำให้ ดร.สุวิทย์จึงกราบทูล ด้วยคุณภาพหินที่ยุ่ยกร่วน ไม่สามารถแกะลอยตัวด้วย เนื่องจากภูเขาถูกระเบิดจากการทำสัมปทานหิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงรับสั่ง ว่าถ้าแกะลอยตัวไม่ได้ให้ทำลายเส้นทำได้ไหม และจะทำให้สมเด็จพระบรมเป็นประธาน ครั้งนั้นเองพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จึงทรงรับเป็นประธาน ในการประชุมโครงการ จัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ วัดญาณสังวราราม ในการประชุมครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รับสั่งกับดร.สุวิทย์ ว่าคุณสุวิทย์ต้องทำสำเร็จนะ จะทำถวายสมเด็จพ่อ ในระยะเวลาแรก ต้องมีการระเบิดหิน เพื่อปรับพื้นที่หน้าผาให้เรียบเสมอกัน แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ไม่ให้ระเบิดให้เรียบ โดยส่งมัธยัสถ์ ก่อนที่จะใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ประสานเทคโนโลยีเลเซอร์ฉายเข้าไปที่หน้าผา แล้วใช้น้ำปูนขาวทาตามลายเส้นในเวลากลางคืน ก่อนที่จะมาแต่งเส้นในเวลากลางวัน ตลอดระยะเวลาในการจัดสร้างองค์พระ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน มาทอดพระเนตรการสลักพระพุทธรูปอยู่เป็นประจำ ในระหว่างการจัดสร้างเศียรพระ ซึ่งมีขนาดกว่า 50 เมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนิน มาทอดพระเนตรแล้ว ไม่ต้องพระทัย ด้วยทรงโปรดพุทธศิลป์สุโขทัย จึงมีการระเบิดหน้าหินออกใหม่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้ารับสั่งว่า สมเด็จพ่อรับสั่งว่าไม่สวย ให้ทำพระพักตร์เป็นแบบสุโขทัย ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงลงประทับราบกับพื้น แล้วทรงเขียนภาพเศียรพระพุทธรูปขึ้นเอง ร่วมกับอาจารย์กนกบุญโพแก้ว รองอธิบดีกรมศิลปากรผู้ออกแบบพระ ดังนั้น รูปพักตร์พระพุทธมหาวชิรอุตตโมภาสศาสดา จึงมีภาพฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จ พระเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ตลอดจนถึงเมื่อการยิงเลเซอร์เข้าไป ที่หน้าผาเขาชีจันทร์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงมีส่วนร่วม ในการรับวิถีของเลเซอร์ ให้เข้ากับเหลี่ยมมุมของหน้าผาเขาชีจันทร์อีกด้วย และแก่เป็นพระพุทธรูปตลอดองค์แล้ว ก็ยังมองเห็นไม่ชัดเจน ดร.สุวิทย์จึงทูลขอให้ใช้โมเสกของปิดตลอดแนว เป็นเส้นขององค์พระ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ยังโปรดให้ขุดบ่อน้ำด้านหน้า โดยเป็นภูเขาที่จะระเบิด จนเนื้อหินยุ่ยไปหมด จึงให้สร้างบ่อน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้ เพราะอาจเกิดอันตรายร่วงใส่ผู้คนได้ พระพุทธรูปองค์นี้จึงเป็นอนุสรณ์ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ทรงสร้างถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร